ค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เพิ่งมีเวลามาตัดต่อคลิปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็หายไปหลายวันเลยนะคะมิวก็ทำงานช่วงบ่ายเนาะก็ไม่มีเวลามาตัดต่อนะคะ ช่วงเช้านะคะ ก็ตื่นก็ประมาณสิบโมงอะไรเงี้ยแล้วนะคะ แล้วก็แต่งตัวไปทำงาน เลิกงานมาก็สามทุ่มอะไรเงี้ยเออก็วันนี้วันหยุดพอดีนะคะ ก็เลยมีเวลามาตัดต่อนะคะกำลังเดินทางไปจุดชมวิวผาสวรรค์นะคะ Bottle Beach Viewpoint นะคะมิวนะคะ ดูในรีวิวใน TikTok มานะคะ ก็เลยอยากไปดูนะคะ เขาบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ ทางเดินนะคะ ค่อนข้างลำบากนะ ทางเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แบบโอ้โห ทางโคตรชันนะ ขับรถจากที่โรงแรมไปนะเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะไปวิวตรงนี้นะคะ จุดชมวิวตรงนี้นะคะ ก็จะไปได้สองทางนะ ก็คือทางแรกเลยนะที่เรามาครั้งนี้นะคะ ตอนนี้นะคะที่มิกะขับไปเนาะ ทางที่สองก็คือต้องขับขึ้นไปอีกอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีร้านค้าอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ส่วนทางนี้นะคะ ก็ทางนี้มันจะอ้อมนะคะ มันจะไปหาดขวดก่อนนะคะ แล้วก็จะเดินขึ้นไปตรงจุดชมวิวก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะเขาว่านะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่ามิวนะกับสามีนะลงมาปุ๊บโชคดีนะคะ โชคดีนะคะ เจอสองแถว สองแถวเขาพานักท่องเที่ยวอันเนี้ยมันจะเป็นสองแถวพวกรถวิบากอะไรเงี้ยเข้าไปได้นะคะ แต่มอไซค์เขาบอกว่าห้ามไปนะคะ ต้องเดินไปอย่างเดียวนะคะ ส่วนมากชาวต่างชาติจะมาผิดนะคะ จะมาทางนี้บ่อย เพราะว่าสามีดูในแผนที่เนาะเขาพามาทางนี้นะคะ แต่ที่จริงแล้วถ้าเรารู้แต่นะคนท้องที่นะคะ เขาจะไปอีกทางหนึ่งจะเป็นทางลัด คือมันใกล้กว่า ดีที่เราโชคดีนะคะ เจอสองแถวเขาบอกว่าเอ้ย เดินกลับไปคืนเลย มาทางเนี้ย มันไกล ต้องขึ้นไปขับไปขึ้นอีกนิดนึง สองร้อยเมตร ขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะ นั่นจะเจอทางที่ใกล้กว่า อะไรเงี้ย เราก็เลยเออ เราดูในแผนที่มาทางเนี้ยประมาณเดินประมาณสี่สิบห้านาทีอ่ะ แล้วมันไกลอ่ะ แล้วทางลงแบบนี้นะคะ ทางเดินแบบนี้ โอ้โห ตอนขึ้นแม่งโคตรลำบากเลยนะคะ แม่งโคตรเหนื่อยอ่ะ เดินบนนะคะ ตอนเรื่อยๆนะใช่ไหม ลงไปโอ้โห เดินแบบไกลมากเลยนะคะ ตอนลงไม่เท่าไหร่ ตอนขึ้นโอ้โห แม่ง โคตรเหนื่อยเลยนะคะ จะร้องไห้นะคะ บอกสามีว่าเออฉันไม่มาแล้วนะไอ้ทริปแบบเนี้ยเนี่ย สมมติถ้าไม่เจอสองแถว มิวว่าใจขาดแน่นอนเลยนะคะ ตอนขึ้นมานะคะ ตอนลงไม่เท่าไหร่ ตอนขึ้นโอ้โห มีสองแถวแท็กซี่นะคะ มาส่งที่หาดขวดนะคะ มิวก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ สามารถเช่าแท็กซี่มาได้นะคะ แบบให้ให้เขาพามาอะไรเงี้ยนะคะ แต่เราอะมาเองนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือสองแถวบอกว่าให้มาอีกทางนึงนะคะ ตอนนี้ขับมาแล้วนะคะ ทางนี้คือโอเคกว่าทางแรกมากเลยนะคะ ดูนะคะ เดินง่ายกว่าสะดวกนะคะ เห็นไหม ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดินไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทางค่อนข้างลื่นนะคะ เพราะว่าฝนตกเห็นไหมเนี่ย ทางมันแบบเดินต้องระวังนะคะ ต้องใส่รองเท้าเป็นผ้าใบก็จะดีกว่านะคะ พวกเรานะคะ ไม่ได้ใส่ผ้าใบมาใส่แบบรองเท้าเตะมันก็จะลื่นๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมทางขึ้นนะคะ ก็ประมาณเนี้ย ตรงนี้เสียวมากๆเลยนะคะ ก็มีเชือกให้จับด้วยนะคะคนที่อายุเยอะหรือว่ามีโรคประจำตัวไม่แนะนำให้มานะคะ เพราะว่าทางมันค่อนข้างน่ากลัวนะคะ
ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ตอนแรกเราจะเดินกลับแล้วนะคะ ดีนะ เจอ พี่คนไทยนะคะ บอกว่าตามมาเดี๋ยวพาไปนะคะ แบบทางขึ้นยากมากเลยนะคะ จะบอกว่าวิวแบบสวยมากนี่ ทางขึ้นมาแบบยากนิดหน่อย ต้องเดินต้องระวังเห็นไหมเนี่ย พวกพวกแบบนี้ เกือบถอดใจกลับแล้วเนาะ สวยไหม ว้าว
On vaarallinen. Ja nyt ottaa video. Totta tulee video.
Viewpoint กลัวไหม กลัวไหม
ตอนแรกนะคะ เราเดินมาถึงแล้วใช่ไหมคะ เราไม่รู้นะทางขึ้นนะคะ แล้วเราคิดอยู่นานว่าเอ้ยทำไงดีวะทำไมมันอยู่ตรงไหนหาไม่เจอนะคะ เราก็เลยตัดสินใจเดินกลับไปคืนนะคะ เดินกลับไปสักประมาณ ห้า นาทีนะคะ มีเห็นคนไทยเมื่อกี้ใช่ไหมสามคนนะคะ ที่อยู่ข้างหลังเราใช่ไหมคะ เป็นคนในพื้นที่นะคะ เขาพาพี่หรือว่าพาเพื่อนเนี่ยแหละมานะคะ เขาพานำทางมานะคะ เขาก็เลยเจอเราเขาบอกว่าได้ขึ้นไปดูวิวยังอะไรเงี้ย เราก็เลยตอบไปว่ายังเลย หาทางขึ้นไม่เจอ เขาบอกว่าเออนี่ตามมาเลยเดี๋ยวจะพาไปนะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ โชคดีส่งก๊กเลยนะคะวันนี้ ตั้งแต่สองแถวแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้อีกเจอคนในพื้นที่นะพามานำทางขึ้นมา ทางค่อนข้างลำบากนะคะ แบบเสี่ยงนะคะ ก็ต้องเดินระวังนะ แต่ก็วิวโอ้โห แบบสุดยอดมากเลยนะ สวยมากๆเลย ถ้าใครใจกล้าก็สามารถเดินไต่ๆไปทางโน้นได้นะคะ เห็นไหมเนี่ยนะสามารถเดินไปได้แล้ววิวจะสวยมากๆนะคะ แต่เราไม่กล้าไปนะ ตอนแรกมีว่าจะกระดึบกระดึบไปนะคะ อันนี้ทางลงนะคะ เห็นไหมก็ประมาณนี้เนาะ สามีว่าไม่ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถ่ายแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ อันนี้ทางลงนะคะเพื่อนๆ ทางขึ้นมาก็ประมาณนี้นะคะ ต้องไต่ไต่หินนะคะ มาเนาะ ก็ถือว่าโอ้โหประสบการณ์ใหม่นะคะ อยากรู้จังเลยใครเป็นคนพามาคนแรกนะคะ วิวตรงนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ ทางโอ้โหแบบพอมาเจอวิวแล้วหายเหนื่อยเลยนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ไปรอบแรกเจอสองแถวมารอบนี้ก็คือเจอคนในพื้นที่พี่แกบอกว่าตามมาเลยเดี๋ยวพาไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โชคดีมากๆ ตอนนี้เดินลงมาแล้วนะคะ
สนุกไหม
นี่นะคะตื่นมาตั้งแต่เช้าน่าจะเป็นคนแรกเลยมั้งคะที่มาที่นี่นะคะ แล้วก็มีพี่คนไทยเนาะที่มาตามหลังนะคะ แล้วก็ตอนเราเดินกลับใช่ไหมคะมีคนมีชาวต่างชาตินะคะมาเยอะมากๆเลย เพราะว่ามันสายๆประมาณเที่ยงบ่ายโมงเงี้ยนะคะ ชาวต่างชาติเพิ่งตื่นอะไรเงี้ยเนาะก็จะมานะคะ แต่เราอะตื่นมาตั้งแต่สิบโมงเก้าโมงสิบโมงนะคะ ก็คือเช้ามาก แล้วก็ต้องเตรียมน้ำมาด้วยนะคะ เพราะว่าจะหิวน้ำมากๆเลย ตอนนี้เหงื่อแตกมากๆเลยนะ ทั้งตัวนะคะ สามีโอ้โหแบบเหมือนอาบน้ำเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงที่จอดรถแล้วนะคะ ทางออกเขาก็ประมาณนี้เลย ขับรถไปโรงแรมนะคะ ก็เกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะ เรานะคะจะเช็คเอาท์แล้วนะคะ จะย้ายไปห้อง deluxe room อีกห้องนึงนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าห้องใหญ่ขนาดไหนนะคะ เป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับโรงแรมจ้า ทางเขาก็ประมาณนี้เลยนะคะ ตอนเดินทางกลับนะคะ ชาวต่างชาติขี่รถมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปทางทางแรกที่เราไปหลงครั้งแรกนะคะ คือเยอะมากๆไปฝั่งโน้นนะคะ หมิวกับสามีก็ไม่ได้บอกเนาะ เพราะว่าเรากลับแล้วนะคะ มีไปทั้งทางแรกแล้วก็ทางที่สองนะคะ พอเดินขึ้นไปปุ๊บอ่าพี่พี่คนไทยเนาะ แกเดินตามหลังเรามาตอนเราลงมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาก็เลยเห็นคนต่างชาติเดินไปแล้วเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยถ้าขึ้นไปแล้วนะให้ขึ้นขึ้นไปตามลูกศรนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนที่เราขึ้นไปอ่ะเราเห็นลูกศรนะ สามีนะคะขึ้นไปแล้วแต่มองไปเฮ้ยมันเราไม่รู้ไง เราขึ้นไปแล้วเออมีแต่ต้นไม้ไม่ได้คิดว่าทางมันจะเป็นหินเดินไต่ไต่ไปอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยไม่ไม่ได้ขึ้นไปแล้วก็เลยต้องเดินกลับนะคะ ไม่งั้นถ้าถ้าไม่เจอพี่แกก็คงไม่ได้เจอวิวสวยๆแบบนี้นะคะ